ทำร้ายเขาเราจะเจ็บป่วยยิ่งฆ่าเขาด้วยอายุจะสั้นลง คดโกงล่อลวงให้ได้มาทรัพย์สินเงินตราที่มีจะหมดไป ผิดในกามจะก่อเวรด้วยศัตรูโกหกนั้นพึงรู้จะถูกคนใส่ร้ายเมามึนเมาเราจะกลายเป็นบ้าพาตัวเองออกมาข่มใจสำรวมระวัง
เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อพวกเธอกำลังปวารณาขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องปวารณาใหม่พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติทุกกฎ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ขณะนั้น มีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่าภิกษุพวกที่ปวารณาแล้วอันเป็นปวารณาดีแล้วพวกที่เหลือพึงปวารณาต่อไป พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติทุกกฎ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่ง ในอาวาสแห่งหนึ่ง ในวันปวารณา มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกันแต่ประชุมกันห้ารูปบ้างเกินกว่าบ้างพวกเธอรู้อยู่ว่า ยังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสงสัยว่า พวกเราปวารณากันจะสมควรหรือไม่สมควรหนอดังนี้ แล้วยังขืนปวารณา พอพวกเธอปวารณาเสร็จขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนมากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยเจ็ดสิบหกขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บริษัทยังไม่ทันลุกไปขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนน้อยกว่า เก้าร้อยแปดสิบ บริษัทบางพวกลุกไปแล้วขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยแปดสิบสอง ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า เก้าร้อยแปดสิบสาม บริษัทลุกไปหมดแล้วขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า เก้าร้อยแปดสิบสี่ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยแปดสิบห้า ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่าภิกษุพวกที่ปวารณาแล้ว อันเป็นปวารณาดีแล้วพวกที่มาทีหลังพึงปวารณาในสำนักพวกเธอ พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติทุกกฎ ฝืนใจทำปวารณาสิบห้าข้อ เก้าร้อยแปดสิบหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ในอาวาสแห่งหนึ่งในวันปวารณามีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกันแต่ประชุมกันห้ารูปบ้างเกินกว่าบ้างพวกเธอรู้อยู่ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา แต่ฝืนใจทำปวารณา ด้วยเข้าใจว่าพวกเราปวารณากันสมควรแท้จะไม่สมควรก็หาไม่ได้ เมื่อพวกเธอกำลังปวารณาขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่าภิกษุเหล่านั้นต้องปวารณาใหม่พวกที่ปวารณาแล้ว ต้องอาบัติทุกกฎ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยแปดสิบแปด ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่าภิกษุพวกที่ปวารณาแล้วอันเป็นปวารณาดีแล้วพวกที่เหลือพึงปวารณาต่อไป พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติทุกกฎ เก้าร้อยแปดสิบเก้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณามีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกันแต่ประชุมกันห้ารูปบ้างเกินกว่าบ้างพวกเธอรู้อยู่ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มาแต่ฝืนใจทำปวารณา ด้วยเข้าใจว่าพวกเราปวารณาการสมควรแท้จะไม่สมควรก็หาไม่ได้ พอพวกเธอปวารณาเสร็จขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบ ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบสอง บริษัทยังไม่ทันลุกไปขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบสาม ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบห้า บริษัทบางพวกลุกไปขณะนั้น มีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบหก ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บริษัทลุกไปหมดแล้วขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน หนึ่งพัน มีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า ภิกษุพวกที่ปวารณาแล้ว เป็นอันปวารณาดีแล้วพวกที่มาทีหลังพึงปวารณาในสำนักพวกเธอพวกเธอที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติทุกกฎ มุ่งความแตกร้าวทำปวารณาสิบห้าข้อ หนึ่งพันหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ในโอกาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณามีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกันแต่ประชุมกันห้ารูปบ้างเกินกว่าบ้างพวกเธอรู้อยู่ว่า ยังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มาและมุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญขอภิกษุเหล่านั้นจงพินาศจะประโยชน์อะไรด้วยภิกษุเหล่านั้นดังนี้จึงปวารณาเมื่อพวกเธอกำลังปวารณาขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่าภิกษุเหล่านั้นต้องปวารณาใหม่พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติถุลลัจจัย หนึ่งพันสอง ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพันสาม ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า ภิกษุที่ปวารณาแล้ว เป็นอันปวารณาดีแล้วพวกที่เหลือพึงปวารณาต่อไป พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติถุลลัจจัย หนึ่งพันสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณามีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกันแต่ประชุมกันห้ารูปบ้างเกินกว่าบ้าง พวกเธอรู้อยู่ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา และมุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญขอภิกษุเหล่านั้นจงพินาศประโยชน์อะไรด้วยภิกษุเหล่านั้นดังนี้จึงปวารณา พวกเธอปวารณาเสร็จขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพันห้า ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน หนึ่งพันหก มีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า หนึ่งพันเจ็ด บริษัทยังไม่ทันลุกไปขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพันแปด ขณะนั้นภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน หนึ่งพันเก้า ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า หนึ่งพันสิบ บริษัทบางพวกลุกไปขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพันสิบเอ็ด ขณะนั้นมีมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน หนึ่งพันสิบสอง ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า หนึ่งพันสิบสาม บริษัทลุกไปหมดแล้วขณะนั้น มีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องปวารณาใหม่พวกที่ปวารณาแล้ว ต้องอาบัติถุลลัจจัย หนึ่งพันสิบสี่ ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน หนึ่งพันสิบห้า ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่าภิกษุพวกที่ปวารณาแล้วเป็นอันปวารณาดีแล้วพวกที่มาทีหลังพึงปวารณาในสำนักพวกเธอ พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติถุลละใจ เปยยาลมุขเจ็ดร้อยติกะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณามีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกันแต่ประชุมกันห้ารูปบ้างเกินกว่าบ้าง พวกเธอไม่ทราบว่ามีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นกำลังเข้ามาภายในสีมา พวกเธอไม่ทราบว่ามีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นเข้ามาในสีมาแล้ว พวกเธอไม่เห็นภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่กำลังเข้ามาในสีมา พวกเธอไม่เห็นภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นเข้ามาภายในสีมาแล้ว พวกเธอไม่ได้ยินว่ามีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นกำลังเข้ามาภายในสีมา พวกเธอไม่ได้ยินว่ามีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นเข้ามาภายในสีมาแล้ว โดยในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าติกะ ภิกษุเจ้าถิ่นกับภิกษุเจ้าถิ่น ภิกษุอคันตุกะกับภิกษุเจ้าถิ่น ภิกษุเจ้าถิ่นกับภิกษุอคันตุกะ ภิกษุอคันตุกะกับภิกษุอคันตุกะ รวมเป็นเจ็ดร้อยติกะ โดยเปยยาลมุขภิกษุเจ้าถิ่นกับภิกษุอคันตุกะ นับวันปวารณาต่างกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็วันปวารณาของภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นสิบสี่ค่ำ ของพวกอคันตุกะเป็นสิบห้าค่ำ หนึ่งพันสิบหก ถ้าพวกเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอคันตุกะพึงอนุวัตพวกภิกษุเจ้าถิ่น หนึ่งพันสิบเจ็ด ถ้ามีจำนวนเท่ากันภิกษุอคันตุกะพึงอนุวัตพวกภิกษุเจ้าถิ่น หนึ่งพันสิบแปด ถ้าพวกภิกษุอคันตุกะมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุเจ้าถิ่นพึงอนุวัตพวกภิกษุอคันตุกะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็วันปวารณาของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นสิบห้าค่ำ ของพวกภิกษุอคันตุกะเป็นสิบสี่ค่ำ หนึ่งพันสิบเก้า ถ้าพวกเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่า พวกภิกษุอคันตุกะพึงอนุวัตพวกภิกษุเจ้าถิ่น หนึ่งพันยี่สิบ ถ้ามีจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุอคันตุกะพึงอนุวัตพวกภิกษุเจ้าถิ่น หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ถ้าพวกภิกษุอคันตุกะมีจำนวนมากกว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่นพึงอนุวัตพวกภิกษุอคันตุกะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งวันปวารณาของภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นหนึ่งค่ำของพวกภิกษุอคันตุกะเป็นสิบห้าค่ำ หนึ่งพันยี่สิบสอง ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุเจ้าถิ่นไม่ปรารถนา ก็ไม่ให้ความสามัคคีกับพวกภิกษุอคันตุกะ พวกภิกษุอคันตุกะพึงไปปวารณานอกสีมาเถิด หนึ่งพันยี่สิบสาม ถ้ามีจำนวนเท่ากันพวกภิกษุเจ้าถิ่นไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุอคันตุกะ พวกภิกษุอคันตุกะพึงไปปรารถนานอกสีมาเถิด หนึ่งพันยี่สิบสี่ ถ้าพวกภิกษุอคันตุกะมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุเจ้าถิ่นพึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุอคันตุกะ หรือพึงไปเสียนอกสีมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งเดือนปวารณาของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นสิบห้าค่ำ ของพวกภิกษุอคันตุกะเป็นหนึ่งค่ำ หนึ่งพันยี่สิบห้า ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอคันตุกะพึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุเจ้าถิ่นหรือพึงไปเสียนอกสีมา หนึ่งพันยี่สิบหก ถ้ามีจำนวนเท่ากันพวกภิกษุอคันตุกะพึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุเจ้าถิ่น หรือพึงไปเสียนอกสีมา หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ถ้าพวกภิกษุอคันตุกะมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอคันตุกะ ไม่ปรารถนา ไม่ต้องการให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุเจ้าถิ่นพวกภิกษุเจ้าถิ่นพึงไปปวารณานอกสีมาเถิด ปวารณาของภิกษุที่สงสัยเป็นต้น หนึ่งพันยี่สิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็พวกภิกษุอคันตุกะในศาสนานี้ได้เห็นอาการเจ้าถิ่นลักษณะเจ้าถิ่น เครื่องหมายเจ้าถิ่นสิ่งที่แสดงเจ้าถิ่นของพวกภิกษุเจ้าถิ่นเตียงตั่งฟูกหมอน จัดไว้ได้ระเบียบ น้ำฉันน้ำใช้ จัดหาไว้เป็นอันดี บริเวณกว่าสะอาดสะอ้าน ครั้นแล้วมีความสงสัยว่าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีหรือไม่มีหนอ พวกเธอมีความสงสัยแต่ไม่เที่ยวค้นหา ครั้นแล้วขืนปวารณาต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันยี่สิบเก้า พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาแล้วแต่ไม่พบพึงปวารณาไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสามสิบ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาแล้วจึงปวารณาร่วมกันไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาแล้วพบครั้นแล้วแยกกันปวารณาต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันสามสิบสอง พวกภิกษุมีความสงสัย ได้ค้นหาแล้วพบ ครั้นแล้วมุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุพวกนั้นจงเสื่อมสูญจงพินาศประโยชน์อะไรด้วยภิกษุพวกนั้น ดังนี้จึงปวารณา ต้องอาบัติถุลลัจจัย หนึ่งพันสามสิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งพวกภิกษุอคันตุกะในศาสนานี้ได้ยินอาการเจ้าถิ่นลักษณะเจ้าถิ่นเครื่องหมายเจ้าถิ่นสิ่งที่แสดงเจ้าถิ่น ของพวกภิกษุเจ้าถิ่นได้ยินเสียงเท้าของพวกภิกษุเจ้าถิ่นกำลังเดินจงกรม ได้ยินเสียงท่องสาธยายเสียงไอเสียงจาม ครั้นแล้วมีความสงสัยว่าพวกภิกษุเจ้าถิ่นยังมีหรือไม่มีหนอ พวกเธอมีความสงสัยแต่ไม่ค้นหา ครั้นแล้วขืนปวารณา ต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่ง พันสามสิบสี่ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วไม่พบ ครั้นแล้วจึงปวารณาไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสามสิบห้า พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้วจึงปวารณาร่วมกันไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสามสิบหก พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้วจึงแยกปวารณาต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้วจึงมุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญจงพินาศจะประโยชน์อะไรด้วยภิกษุเหล่านั้น ดังนี้จึงปวารณาต้องอาบัติถุลลัจจัย หนึ่งพันสามสิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ได้เห็นอาการอาคันตุกะลักษณะอาคันตุกะเครื่องหมายอาคันตุกะสิ่งที่แสดงอาคันตุกะของพวกภิกษุอาคันตุกะ ได้เห็นบาตรจีวรผ้านิสีธนะ อันเป็นของภิกษุพวกอื่นได้เห็นรอยน้ำล้างเท้า ครั้นแล้วมีความสงสัยว่าพวกภิกษุอาคันตุกะจะยังมีหรือไม่หนอ พวกเธอมีความสงสัยแต่ไม่ค้นหา ครั้นแล้วขืนปวารณาต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันสามสิบเก้า พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาครั้นค้นหาแล้วไม่พบครั้นแล้วจึงปวารณาไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสี่สิบ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาครั้นค้นหาแล้วจึงพบครั้นพบแล้วจึงปวารณาร่วมกันไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด พวกเธอมีความสงสัย ได้ค้นหาค้นหาแล้วจึงพบครั้นพบแล้วได้แยกกันปวารณาต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันสี่สิบสอง พวกเธอมีความสงสัย ได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วจึงพบครั้นพบแล้วมุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญจงพินาศจะประโยชน์อะไรด้วยภิกษุเหล่านั้น ดังนี้จึงปวารณา ต้องอาบัติถุลลัจจัย หนึ่งพันสี่สิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ได้ยินอาการอาคันตุกะลักษณะอาคันตุกะ เครื่องหมายอาคันตุกะสิ่งที่แสดงอาคันตุกะของพวกภิกษุอาคันตุกะ ได้ยินเสียงเท้าของพวกอาคันตุกะกำลังเดินมา ได้ยินเสียงรองเท้ากระทบ ได้ยินเสียงไอเสียงจาม ครั้นแล้วมีความสงสัยว่า พวกภิกษุอาคันตุกะยังมีหรือไม่มีหนอ พวกเธอมีความสงสัยแต่ไม่ค้นหา ครั้นแล้วขืนปวารณา ต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันสี่สิบสี่ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาค้นหาแล้วไม่พบ ครั้นแล้วจึงปวารณาไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสี่สิบห้า พวกเธอมีความสงสัย ได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้วได้ปวารณาร่วมกันไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสี่สิบหก พวกเธอมีความสงสัย ได้ค้นหา ค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้วได้แยกกันปวารณาต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาครั้นค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้ว มุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญจงพินาศ จะประโยชน์อะไรด้วยภิกษุเหล่านั้น ดังนี้จึงปวารณา ต้องอาบัติถุลลัจจัย ภิกษุสมานสังวาสเป็นต้นปวารณา หนึ่งพันสี่สิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็พวกภิกษุอคันตุกะในศาสนานี้ได้เห็นพวกภิกษุเจ้าถิ่นซึ่ง เป็นนานาสังวาสพวกเธอกลับได้ความเห็นว่าเป็นสมานสังวาสครั้นแล้วก็ไม่ไต่ถาม ครั้นแล้วจึงปวารณาร่วมกัน ไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันสี่สิบเก้า พวกเธอได้ไต่ถาม ครั้นไต่ถามแล้วไม่รังเกียจ ครั้นแล้วปวารณาร่วมกันต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันห้าสิบ พวกเธอได้ไต่ถาม ครั้นไต่ถามแล้วไม่รังเกียจ ครั้นแล้วแยกกันปวารณา ไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่ง พวกภิกษุอคันตุกะในศาสนานี้ได้เห็นพวกภิกษุเจ้าถิ่นซึ่งเป็นสมานสังวาส พวกเธอกลับได้ความเห็นว่า เป็นนานาสังวาส ครั้นแล้วก็ไม่ไต่ถาม ครั้นแล้วปวารณาร่วมกันต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันห้าสิบสอง พวกเธอได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วรังเกียจครั้นแล้วแยกกันปวารณา ต้องอาบัติทุกกฎ หนึ่งพันห้าสิบสาม พวกเธอได้ไต่ถาม ครั้นไต่ถามแล้วรังเกียจ ครั้นแล้วปวารณาร่วมกัน ไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันห้าสิบสี่ พวกเธอได้ไต่ถาม ครั้นไต่ถามแล้วไม่รังเกียจ ครั้นแล้วแยกกันปวารณาไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันห้าสิบห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ได้เห็นพวกภิกษุอคันตุกะซึ่งเป็นนานาสังวาสพวกเธอกลับได้ความเห็นว่าเป็นสมานสังวาส ครั้นแล้วก็ไม่ไต่ถามครั้นแล้วปวารณาร่วมกันไม่ต้องอาบัติ หนึ่งพันห้าสิบหก พวกเธอได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วไม่รังเกียจ ครั้นแล้วปวารณาร่วมกันต้องอาบัติทุกกฎ